สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ เราจะมาเช็คดวงชะตาในปี 68 กันนะคะ ดูซิว่าภาพรวมในปีนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตอนนี้ก็คือมีการเซตหยิบหน้าไพ่นะคะให้เรียบร้อยแล้วก็ให้เรานะคะ ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ เอาไว้เป็นตัวอย่างนะคำแนะนำต่างๆ ถ้าเกิดอะไรที่ฟังแล้วมันดีรับเอาไว้อะไรที่ไม่ดีก็ถือว่าไม่ใช่ของเราแล้วกันไม่ต้องรับนะคะ คราวนี้เราจะมาลุยกันตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของตำแหน่งนะคะตนุก็คือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตัวเราเองนั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะ ยังคงเครียดอยู่นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร วดคำจากไพ่เนี่ยขึ้นมาว่ากอดรัดนะคะ จะหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความกดดัน การคิดการวางแผนการคาดหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยากจะทำอะไรได้มากกว่านี้แต่มันเหมือนกับมันมีเงื่อนไขในชีวิตทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถทำได้แค่ตามที่เรา ทำได้เท่านั้นนะคะ แต่มันก็เต็มไปด้วยความคาดหวังความมุ่งมั่นความตั้งใจของเรา ซึ่งไอ้ inner ความรู้สึกตรงนี้ปิ๊งก็มองว่ามันดีแต่ที่ต้องระวังค่ะตำแหน่งกรรมะนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของงานนะคะ สิ่งที่จะต้องระวังก็คือในเรื่องของงานเนี่ยมันขึ้นมาว่าตัวเราเนี่ยเครียดแล้วก็เหมือนกับ มันทำจนเครียดนะคะคิดมากคิดเยอะนะคะ วิตกกังวลมากๆเลยนะคะ ตรงนั้นก็อยากทำตรงนี้ก็อยากทำกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่มีใครมากดดันคุณนะตัวคุณต่างหากที่กดดันตัวเองจนทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกทุกข์แล้วก็ทรมานตัวเองนะคะ อันนี้มันก็จะไปส่งผลในเรื่องของสุขภาพนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมาดูแล้ว เราเห็นอยู่แล้วว่าเนี่ยมันเป็นในเรื่องของความมุ่งมั่นความตั้งใจตั้งแต่ต้นปีที่คุณอยากจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ อันเนี้ยยินดีด้วยเห็นด้วย แต่มันจะไปเสียตรงที่ตำแหน่งมรณะสิคะตำแหน่งสุขภาพเห็นไหมจะเสียเงินกับสุขภาพค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ทีนี้เสียเงินกับสุขภาพของตัวเองเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ในปีนี้ต้องระวังค่ะ สุขภาพของคนในบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินในเรื่องของการดูแลเช่นเดียวกันนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพเนี่ยจะเสียเงินแล้วถ้าเกิดเรามองเป็นในเรื่องของโรคมันจะเป็นโรคที่มีอาการอยู่ภายในตัวเองอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นพวกโรคความดันนะหรือว่าเป็นในเรื่องของโรคอาการอื่นๆที่เกี่ยวกับในเรื่องของระบบน้ำระบบเลือด อันนี้เราจะต้องระวังละ เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าคือในเรื่องของโรคมันจะค่อยๆแทรกซึมเข้ามา แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตแบบนี้เรา ทำงานนะคะ เราบ้าพลังแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีโอกาสนะคะ แนวโน้มที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ส่วนนะคะอีกตำแหน่งหนึ่งนะในเรื่องของงานเราบอกแล้วว่าเมื่อกี้งานเราเครียดเรากดดันตัวเองนะคะ ที่มันจะดีนะมองว่าดีก็คือในเรื่องของการที่ตัวเราเองอาจจะได้ทำงานใหม่ๆที่มันท้าทายมากขึ้น แต่คราวนี้ไอ้ความท้าทายเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของงานที่เราอาจจะไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมโยงกับคนที่อยากจะเปลี่ยนงาน อาจจะมีโอกาสที่อยากจะเริ่มต้นทำงานใหม่ที่ไม่เคยทำหรือว่าเปลี่ยนสายงาน เราอาจจะมีความรู้สึกเต็มอิ่มกับสายงานเดิมที่เราทำอยู่แล้วคิดอยากจะเปลี่ยนแปลง หรือบางคนทำนะคะงานประจำมาตลอดอาจจะมีความรู้สึกอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มันก็จะเป็นการสิ้นสุดนะแต่ว่าตำแหน่งในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆ การเปลี่ยนงานการย้ายงานการเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตไพ่ขึ้นมาดีค่ะฉะนั้นปีนี้ไม่ต้องกลัวถ้าเกิดคิดอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรขึ้นมาว่ามอบใจอ่ะมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะรู้สึกใช่กับสิ่งนี้มันไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่ถนัดอย่างเดียวแต่ว่าที่มันได้เพิ่มมาเนี่ยมันก็คือจะเป็นในเรื่องของได้ในเรื่องของ ความรักในสิ่งนั้นด้วย บางคนทำงานประจำเนาะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าทำงานประจำเนี่ยมันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่บางครั้งไอ้ความทุ่มเทความตั้งใจของเราอ่ะบางครั้งมันก็อดคิดไม่ได้ว่าเนี่ยถ้าเกิดฉันทำตัวเองเนี่ยหรือฉันมีบริษัทของตัวเองเนี่ยมันจะก้าวหน้ามันจะรุ่งเรืองขนาดไหนพอมันมี mindset แบบนี้พอเราลุยเราคิดจะทำอะไรของตัวเองหรือบางคนอาจจะทำสองอย่างคือทำงานประจำด้วยแล้วก็ขยายกิจการของตัวเองเพิ่มด้วยอันนี้มันก็ดีอะนะขึ้นมาชัดเจนอยู่แล้วว่าดีแน่นอนอะไรใหม่ๆทำดีแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะได้ในเรื่องของของขวัญ ปีนี้ได้แน่อยากได้รถได้อยากได้บ้านได้เพราะมีโอกาสที่จะได้อะไรใหม่ๆรวมถึงคนที่แต่งงานมานานแล้วอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะมีลูกปีนี้ก็เป็นปีที่คุณจะสมหวังในเรื่องนี้ค่ะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับการเงินนะคะตำแหน่งการเงินไม่ได้ขี้เหร่นะคะกระดุมพระเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินภาพรวมการเงินนะดีมากขึ้นมันเหมือนกับคุณเนี่ยอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายไม่ได้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายนะคะที่ผ่านมาอาจจะจ่ายเงินไปบางครั้งนะบางทีเราอาจจะเหมือนกับจ่ายแล้วแบบจ่ายหนักจ่ายแบบจ่ายไม่หยุดนะคะเพราะว่าชาวลัคนาราศีมังกรไม่ได้เป็นการจ่ายเรื่อยเปื่อยแต่ว่าเราจ่ายเนี่ยจ่ายเยอะคราวนี้ จะรอมากขึ้นจะวางแผนมากขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นมาคำว่าไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมันจะหมายถึงเป็นปีที่คุณเนี่ยจะตั้งตัวได้เป็นปีที่คุณเนี่ยนะคะเลือกใช้จ่ายได้เหมาะสมแล้วก็เป็นการวางแผนชีวิตอย่างแท้จริง อันนี้ดีนะอะไรที่ผิดพลาดเรื่องการเงินถือว่าผ่านไปนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มต้นใหม่นะคะทำใหม่ไม่ต้องไปกังวลอะไรส่วนเรื่องที่อาจจะต้องอึดอัดใจสักนิดนึงนะคะก็คือให้ระวังในเรื่องของตำแหน่งสาชาเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนค่ะคำว่าขาดอิสรภาพในตำแหน่งเพื่อนหมายถึงอะไรคบเพื่อนไม่ได้มีเพื่อนที่จะคิดไม่ดีหรือทำร้ายนะแต่ปัญหาคือเพื่อนจะเอาปัญหามาให้ รวมถึงในเรื่องของบริวารลูกน้องถ้าเกิดใครที่เป็นหัวหน้าให้ระวังค่ะลูกน้องจะสร้างปัญหามาให้ทีนี้อีกความอึดอัดใจตรงนี้มันก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกกดดันคือปัญหาของตัวเองก็เยอะอยู่แล้วยังจะต้องมาคอยแก้ปัญหาให้แบบคนอื่นอีกนะก็อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะคะส่วนนะคะในเรื่องของ สิ่งที่จะต้องระวังเพิ่มเติมก็คือเป็นตำแหน่งพันธุเกี่ยวกับที่บ้านนะคะที่บ้านถ้าเกิดคนไหนนะคะมีเกณฑ์ที่จะ เปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงหมายถึงอะไรย้ายโยกย้ายที่อยู่อาศัยอันนี้ก็ว่ากันไปก็ถือว่าเกณฑ์มันขึ้นตามนี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ซื้อบ้านมาแล้วบ้านเป็นของตัวเราแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะรีโนเวทบ้านทำบ้านใหม่หรือว่ามีการซ่อมแซมชุดใหญ่ไฟกระพริบก็ต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินตรงนี้แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องระวังการทะเลาะกันขัดแย้งกันนะคะอาจจะมีปัญหากันมากขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันอยู่ด้วยกันแล้วมันมีปัญหาเนี่ยอาจจะต้องแยกโซนแยกบ้านกันแบบนี้ถึงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะส่วนนะคะในเรื่องของ ตำแหน่งปัตตนิความรักนะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะคำว่าลูกไก่ในกำมือมันก็จะมีความอึดอัดใจนะคะมันเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่เนี่ย มีในเรื่องของความลับแล้วก็ไม่กล้าบอกซึ่งกันและกันมันเหมือนบางทีเราไม่กล้าพูดเนาะแล้วกลัวเขาเสียใจในระหว่างเดียวกันเขาก็ไม่กล้าพูดมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันคบกันได้แต่มันเป็นลักษณะเหมือนอึมครึม นิ่งๆนะคะสักนิดหนึ่งส่วนคนโสดค่ะมาดูกันคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาไหมคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาจะเจอจากไหนสายงานเดียวกันอาชีพเดียวกันนะคะหรืออยู่ในกลุ่มแก๊งเพื่อนเดียวกันนะคะแต่เข้ามาเนี่ยคำว่าสวมหน้ากากเนี่ยมันเข้ามาก็คือจะเหมือนกับว่าจะเป็นลักษณะต่างคนต่างลองเชิงคือแอบชอบแต่ยังไม่มีใครกล้าลุยหน้านะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้จะดีไหมคิดว่าอยู่แบบ คุยกันไปก่อนนะคะมากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟนดีกว่านะคะเพราะว่าขึ้นมาว่าในเรื่องของตัวคุณเองก็คือค่อนข้างที่จะรักอิสระแล้วก็คนที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยเขาจะเหมือนคุณจนน่ากลัวจนบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีความคิดที่แบบมีความเป็นบอสซี่หรือว่ามีในเรื่องของแบบความเป็นผู้นำสูงอ่ะจนตัวคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดได้แล้วทำให้มีปัญหากันนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งนะสุภะผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ไหมไม่ค่อยเท่าไหร่นะต้องพึ่งพาตัวเองทีนี้มองไปในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตำแหน่งนี้นะคะอาจจะต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินถ้าเกิดใครอยากได้เงินนะคะมีความเชื่อก็คืออาจจะเป็นการไหว้นะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของการบูชาท้าวเวสสุวรรณได้นะคะส่วนการทำบุญเสริมเพิ่มเติมให้เน้นไปในเรื่องของการบริจาคทำต่อเนื่องทุกวันนะคะจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้ทำต่อเนื่องละกันส่วนนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดคุณอยากทำเช่นการสวดมนต์การปฏิบัติ ต่างๆนะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอะไรอันนี้ว่ากันไปแต่ให้เน้นไปในเรื่องของการบริจาคคือบางทีเราไม่มีเวลาอยู่แล้วใช่ไหมสิ่งที่ดีที่สุดอะบริจาคไปเลยนะคะพวกตามมูลนิธิต่างๆนะคะหรือว่าคนที่เขาแบบไม่มีบ้านยากไร้อะไรแบบนี้ร่วมนะคะทำทานให้กับเขาก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะถ้าเกิดในกรณีที่บริจาคอ่ะขยายกันหน่อยนิดนึงแล้วกันนะคะจะใช้เลขอะไรดีอ่ะถ้าเกิดเป็นไปได้บริจาคนะคะสัปดาห์ละ1ครั้งหรือเป็นไปได้ทุกวันนะเอาแล้วแต่ที่เราสะดวกแต่ทำบ่อยเท่าที่เราต้องการให้ใช้ตัวเลข11 ดาวราชาโชคค่ะนะคะ11 บาทนะคะอาทิตย์ละ11 บาทวันละ11 บาทเอาที่เราสะดวกเลยดาวราชาโชคจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ตำแหน่งสุดท้ายเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภค่ะตำแหน่งลาภะมีไหมมีแน่นอนโชคลาภจะมาจากบ้านเลขที่นั่นเองค่ะส่วนนะคะเลขนำโชคจากหน้าไพ่ก็คือมีเลข4เลข0แล้วก็เลข7ส่วนเลขรองคือเลข6กับเลข9ค่ะก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้แล้วอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้นะคะง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์รับพลังงานบวกร่วมกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ